ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเออีกครั้งนะคะ ในเพจ Honda Used Car by Sale เอค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเอจะมาแนะนำนะคะ รถ Honda Civic นะคะโฉม เอฟ ซี นะคะ สภาพดีๆเลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Civic เอฟ ซี นะคะ หนึ่งจุดแปด นะคะ รุ่น อี แอล นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ คันนี้นะคะ ราคาพิเศษเลยนะคะ อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถสภาพสวยมากๆเลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามายังไงลูกค้าสนใจเนี่ยก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามเอได้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเอจะพาลูกค้ามาชมออปชั่นคันนี้กันก่อนนะคะ ว่าคันนี้มีความน่าสนใจอะไรบ้างค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชมรถรอบๆคันกันก่อนนะคะ รถคันนี้นะคะเพิ่งจะรับเข้ามาเลยนะคะ ทางศูนย์ของเรานะคะ ได้นำรถเนี่ยมาตรวจเช็ค แล้วก็ทำความสะอาดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น อี แอล นะคะ ก็จะมีลายล้อแม็กนะคะ เพิ่มขึ้นมาให้นะคะไฟตัดหมอกหน้านะคะ แล้วก็จะมีภายในเนี่ยจะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะสำหรับรุ่น อี แอล แล้วก็คันนี้นะคะจะเป็นสีน้ำเงินค่ะ จะออกน้ำเงินเข้มๆนิดนึงนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวเรามาชมห้องสัมภาระด้านหลังกันนะคะ อย่างด้านหลังนะคะของรุ่น อี แอล นะคะ ก็จะมีกล้องหลังให้นะคะ ตรงนี้ ฝาท้ายนะคะ เปิดได้เลยนะคะ ด้านในเนี่ยสะอาดนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะพวกยางอะไหล่นะคะ เครื่องมือนะคะ แม่แรงก็ครบเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ จะสามารถรองรับน้ำมัน อี แปดห้า ได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ภายในของรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ภายในสีดำเบาะหนังจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าลูกค้านะคะ ใช้ รถถนอมนะคะ แล้วก็สะอาดมากๆเลยนะคะ ด้านหน้าคนขับนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะเบาะนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ มี push start นะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะออปชั่นครบเลยนะคะ แล้วก็ปุ่มต่างๆ หรือว่าออปชั่นต่างๆเนี่ยของทางโชว์รูมเรานะคะ มีการตรวจเช็คให้เรียบร้อยลูกค้าก็สบายใจได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน กิโลนะคะ คันนี้จะเป็นรถบริษัทหรือรถผู้บริหารใช้งานนะคะ รถทุกคันนะคะ เราจะมีการนำรถเนี่ยมาตรวจเช็ค เช็คระยะนะคะ ที่ศูนย์โชว์รูม Honda นะคะ ลูกค้าก็สามารถเช็คประวัติได้เลยนะคะ อ่าแล้วคันนี้นะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อพวกโทรศัพท์ไร้สายได้บลูทูธได้นะคะ มีกล้องหลังให้นะคะ ออปชั่นต่างๆก็ครบเลยนะคะ Air Auto นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ภายในเขาสะอาดมากๆ แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เอพาชมรถคันนี้แล้วนะคะ รถสวยแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถ Civic เอฟ ซี โฉมนี้ใช้อยู่ เอก็แนะนำนะคะที่โชว์รูม Honda พัฒนาการเลยนะคะ ของเอนะคะ รถทุกคันนะคะ โชว์รูมมีการนำรถเนี่ยมาตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลย แล้วก็ประวัตินะคะ ทุกคันเราสามารถพาลูกค้าเนี่ยตรวจเช็คประวัติได้นะคะ ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถโทรหาเอได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง แปด สี่ สอง หนึ่ง ค่ะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลการจัดไฟแนนซ์เบื้องต้นก่อนได้เลยนะคะ หรือว่าจะนัดเข้ามาชมรถได้เลยนะคะ ก็โทรตามเบอร์ที่เอแจ้งเข้าไปเลยได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเอขอนำเสนอรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ